กรณีตำรวจมายึดทรัพย์ของเราไปเป็นพยานหลักฐานในการสอบสวนในศาล เวลาเราไปขอคืนตำรวจบ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนให้ทั้งที่บอกให้สอบสวนเสร็จแล้วแต่ไม่คืน กฎหมายได้มีการกำหนดวิธีการขั้นตอนในการขอคืนไว้ให้ทราบกันหรือยัง ก็หลายกรณีนะครับตำรวจมีการมายึดทรัพย์ของเราไป ไม่ว่าจะเป็นช่วงรถชนกัน ก็ยึดรถไปที่โรงพัก โดนจับทะเลาะวิวาทก็ยึดทรัพย์ของกลางไป หรือแม้กระทั่งเราไม่เกี่ยวข้องรถเราไปจอดอยู่ที่ใกล้ที่เกิดเหตุ หรือทรัพย์เราไปวางไว้ใกล้ที่เกิดเหตุ มีการยึดเอาไปที่โรงพักหมดเลย เวลาไปขอคืนตำรวจบอกสอบสวนยังไม่เสร็จไม่คืนให้ หรือบางครั้งหนักหน่อยบอกคุณไปเคลียร์ผู้เสียหาย จ่ายเงินก็ครบอัวถึงจะคืนให้บอกเฮ้ยตกลงตำรวจมีอำนาจในการยึดจริงเหรอ และตัวเราเนี่ยสามารถขอคืนได้ไหมนะครับ ตามขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ย แล้วกรณีว่าไปขอคืนตำรวจไม่ยอมคืนให้มีวิธีการแก้ยังไงครับพี่อานนท์สอบถามกันเข้ามาเยอะครับ ในเรื่องนี้ถ้าเราต้องการที่จะศึกษาในเรื่องของการที่จะขอคืนทรัพย์ของกลาง หรือทรัพย์ที่เป็นพยานหลักฐานในคดี เราต้องมาดูหลักข้อกฎหมายให้มันชัดเจนนิดนึงก่อนนะฮะเราถึงจะเข้าใจ ในส่วนของหลักกฎหมายที่มีการกำหนดไว้ลองดูหลักก่อนนะฮะ หลักของกฎหมายกำหนดไว้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความ ในส่วนของอำนาจตำรวจในการที่จะยึดทรัพย์ ปกติเขายึดได้ในจุดไหนบ้างครับมาตราไหนครับ
ครับตามปวิอาญานะครับอำนาจในการจับเนี่ยตามมาตรา 85 เจ้าพนักงานผู้จับหรือรับตัวผู้ถูกจับไว้เนี่ย
ครับ
อำนาจค้นตัวผู้ต้องหาและยึดสิ่งของต่างๆเนี่ยที่อาจใช้เป็นพยานหลักฐานได้
ครับ ครับ
ซึ่งสิ่งของใดนะครับที่ยึดไว้เจ้าพนักงานเนี่ยมีอำนาจยึดไว้จนกว่าคดีเนี่ยถึงที่สุด
ครับ
เมื่อเสร็จคดีแล้วก็ให้คืนแก่ผู้ต้องหาครับหรือแก่ผู้ซึ่งมีสิทธิ์เรียกของคืนนะครับ
ครับนั่นคือกรณีว่าไปจับกุมในเหตุการณ์หนึ่งถ้าไปเจอรถเจอทรัพย์เจอปืนเจอมีดหรือเงินทองของใครก็แล้วแต่ที่จะเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้เขามีอำนาจยึดนะฮะยึดไปเป็นพยานหลักฐานหรือกรณีว่าค้นตัวเจอเขาก็ยึดนั่นคือยึดในที่เกิดเหตุเขาให้อำนาจและวรรคสองสังเกตไหมมีอำนาจยึดไว้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้องถือว่าเขาอำนาจเขาเต็มในตรงนั้นแต่ทีนี้ว่าหลังจากที่มีการจับแล้วส่งให้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจในการยึดไว้เพื่อเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนตำรวจเมื่อมีการยึดแล้วนะครับเขาก็กำหนดไว้ว่าเราสามารถขอคืนได้เพราะมาตราต่อไปเขากำหนดวิธีการไว้ยังไงครับ
ครับอำนาจในการคืนนะครับกำหนดในมาตรา 85/1 ในระหว่างสอบสวนเนี่ยสิ่งของที่เจ้าพนักงานเนี่ยได้ยึดไว้
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ใช่ทรัพย์สินที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่า
ครับ
ผู้ใดทำหรือมีไว้เนี่ยเป็นความผิด
ครับ
เจ้าของเนี่ยอาจยื่นคำร้องต่อพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการ
ครับ ครับ
เพื่อขอรับสิ่งของนั้นคืนครับ
ครับ
ซึ่งการส่งคืนเนี่ยกำหนดในวรรคสอง
ครับ
การสั่งคืนสิ่งของเนี่ยต้องไม่กระทบถึงการใช้สิ่งของนั้นเป็นพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยหรือพนักงานอัยการเนี่ยมีคำสั่งโดยไม่ชักช้าครับ
ครับ
ถ้ากรณีเนี่ยไม่อนุญาตกำหนดไว้ในวรรค 3ในกรณีที่พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการมีคำสั่งไม่อนุญาต
ครับ ครับ
ผู้ยื่นคำร้องเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องอุทธรณ์
ครับ
คำสั่งที่ศาลชั้นต้นเนี่ยมีอำนาจพิจารณาคดีอาญานะครับ
ครับ
ภายใน30วันนะครับนับแต่วันที่ได้รับแจ้งการไม่อนุญาต
ครับ ครับ
และให้ศาลเนี่ยให้พิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน30วัน
ครับ
นับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์
ครับ
ในกรณีที่ศาลนะครับมีคำสั่งอนุญาต ศาลอาจเรียกประกันหรือกำหนดเงื่อนไขอย่างหนึ่งอย่างใดตามสมควรได้เลยครับ
ครับ ครับ
และคำสั่งศาลนะครับถือเป็นที่สุด
ครับนั่นหมายถึงว่าถ้ากรณีว่าตำรวจมีการยึดทรัพย์สิ่งของที่จะเป็นพยานหลักฐานไปเราสามารถยื่นคำร้องขอคืนได้นะโดยยื่นไปที่พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการผู้มีอำนาจในการเก็บรักษาทรัพย์ถ้ากรณียื่นไปแล้ววรรคท้ายเขาบอกว่ามีอำนาจในการถ้าเกิดสั่งไม่อนุญาต
ครับ
สามารถยื่นคัดค้านหรืออุทธรณ์คำสั่งไปที่ศาลชั้นต้น
ครับ
ภายใน30วันนับแต่เขายกคำร้องเรา
ครับ
ตรงนี้ถือว่ามีการเขียนไว้ในมาตรา 85/1 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ครับวรรค 3ครับ ความอาญา
ทีนี้ในส่วนของระเบียบของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเขาก็มีการกำหนดไว้เฉพาะในเรื่องการขอคืนทรัพย์ของกลางตรงนี้กำหนดไว้ในกฎกระทรวงตรงไหนครับ
ครับกฎกระทรวงนะครับกำหนดวิธีการขอคืนสิ่งของที่เจ้าพนักงานได้ยึดไว้ไปดูแลรักษาหรือใช้ประโยชน์
ครับ
ซึ่งมีประกาศนะครับในพระราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่
ครับ
14 พฤษภาคม 2553 นะครับ
ครับ
หลักเกณฑ์เนี่ยในการยื่นคำร้องขอสั่งของคืน
ครับ
บุคคลนะครับดังต่อไปนี้เนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอคืนสิ่งของ
ผู้มีสิทธิ์
ครับผู้มีสิทธิ์นะครับในข้อหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ได้แก่หนึ่งเลยเจ้าของหรือผู้มีกรรมสิทธิ์
ครับ
2ผู้ซึ่งมีสิทธิ์ในการใช้ครอบครองยึดหน่วงหรือสิทธิ์เรียกร้องอื่นนะครับ
ครับ ครับนั่นคือผู้มีกรรมสิทธิ์คนมีชื่อในเล่มทะเบียนรถคนมีชื่อในเอกสารหรือหลักฐานการซื้อขายที่คุณเป็นคนจ่ายเงินเอาไปยื่น
ครับ ครับ
แต่ในกรณีผู้มีสิทธิ์ใช้หรือครอบครองตัวนั้นเอาสัญญาเช่าซื้อไปถารถเรายังผ่อนไม่หมดเอาสัญญาเช่าซื้อไปยื่นว่าผู้ผมเป็นผู้มีสิทธิตามเอกสารสัญญาเช่าซื้อ
ค้รับ ครับ
และผมมีการจ่ายค่างวดครบยังไม่ผิดนัดตรงนี้สามารถยื่นได้ ทีนี้ในส่วนของการยื่นเขาให้ยื่นมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของรายละเอียดของการขอคืนนะครับกำหนดไว้ในข้อ2คำร้องเนี่ยต้องมีรายละเอียดอย่างน้อยนะครับต้องมีเลย
ครับ ครับ
1สิ่งของที่ประสงค์จะขอคืน
ครับ
2เหตุผลความจำเป็น
ครับ ครับ
ความเร่งด่วน
ครับ
ครับ3นะครับระยะเวลาที่ประสงค์จะนำสิ่งของไปดูแลรักษา
ครับ
4ผู้ที่จะดูแลรักษาหรือใช้ประโยชน์จากสิ่งของ
ครับ
5นะครับสถานที่นำสิ่งของเนี่ยไปดูแล
ครับ
6นะครับหลักฐานในการแสดงสิทธิ์ตามข้อ1
ครับนั่นหมายถึงว่ากรณีว่าเราโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับยึดทรัพย์ไปไว้ที่สถานีตำรวจการยื่นก็ต้องยื่นต่อพนักงานสอบสวนหรือถ้าพนักงานสอบสวนส่งเรื่องไปที่อัยการแล้วเราสามารถไปยื่นที่พนักงานอัยการ แต่ทั้งนี้ตามมาตรา 85/1 เขาบอกว่าการที่จะยื่นขอนำทรัพย์ไปเก็บรักษามันจะต้องไม่เป็นทรัพย์ที่ทำหรือมีไว้เป็นความผิด
ครับ
ประเภทว่าอาวุธปืนยาเสพติด
ครับ
ตรงนี้คุณจะไปยื่นขอไปเก็บรักษาไม่ได้แต่ถ้ากรณีเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องเช่นรถที่เอาไปปล้นรถที่ใช้ขนยาเสพติดหรือรถที่จอดอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุเหล่านี้แม้นจะมีสิทธิ์ที่อัยการสามารถขอริบได้เนื่องจากเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด
ครับ
แต่ในเบื้องต้นเราสามารถที่จะขอคืนเมื่อมาเก็บรักษาไว้รอจนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ริบได้
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าศาลมีคำสั่งให้ริบแล้วเราก็สามารถยื่นขอคืนได้ภายใน1 ปีโดยอ้างเหตุว่าเราเป็นเจ้าของที่แท้จริง
ครับ
ไม่รู้เห็นเกี่ยวข้องกับจำเลยและไม่ได้กระทำเพื่อประโยชน์ของจำเลยต้องไปยื่นฟ้องไต่สวนในศาลอีกชั้นหนึ่งแต่ในเบื้องต้นการยื่นขอมาเก็บเขาเรียกว่ายื่นขอมาเก็บรักษาไว้
ครับ
ตรงนี้ต้องยื่นที่พนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวน
ครับ
ซึ่งเขามีหน้าที่ในการเก็บรักษาทรัพย์ในเรื่องนี้มีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะครับเป็นฎีกาเท่าไหร่ครับ
ครับฎีกาที่ 1290/2530 นะครับ
ครับ
กำหนดไว้ว่าผู้ร้องยื่นคำร้องว่าพนักงานสอบสวนได้มอบกระบือของกลางให้ผู้อื่นดูแลรักษาและใช้ประโยชน์โดยไม่ต้องเสียค่าเช่าเป็นการไม่ยุติธรรมแก่ผู้ร้อง
ครับ ครับ
ขอให้ศาลมีคำสั่งไปยังพนักงานสอบสวน
ครับ
ให้ส่งมอบของกลางให้ผู้ร้องเป็นผู้ดูแลรักษาด้วยตัวเอง
ครับ
เป็นการชั่วคราวนะครับจนกว่าศาลฎีกาเนี่ยจะได้มีคำสั่งหรือคำพิพากษาเกี่ยวกับของกลางเห็นว่า
ครับ
กรณีผู้ร้องเป็นเรื่องขอคืนกระบือของกลาง
ครับ
โดยกระบือของกลางเนี่ยอยู่ในความครอบครองดูแลรักษาของพนักงานสอบสวน
ครับ
จึงไม่ใช่เรื่องทรัพย์ที่พิพาทกันในคดีแพ่ง
ครับ
อันควรจะตั้งผู้ร้องเป็นผู้รักษาทรัพย์
ครับ
กรณีจึงไม่อาจนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งว่าด้วยวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษามาใช้บังคับในกรณีนี้ได้
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่ผู้ร้องควรจะดำเนินการติดต่อขอเป็นผู้ดูแลรักษาทรัพย์กระบือของกลางจากพนักงานสอบสวนเองให้ยกคำร้องของผู้ร้อง
ครับ
จึงเห็นว่าอำนาจสั่งในเรื่องที่บุคคลใดประสงค์จะขอดูแลทรัพย์ของกลางชั่วคราว
ครับ
แม้อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีของศาลย่อมตกเป็นของเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ดูแลรักษาครับ
ครับ ครับเห็นไหมครับการที่เราจะไปยื่นข้ามไปที่ศาลเลยศาลฎีกาตรงนี้ถือเป็นฎีกาที่สำคัญนะครับว่าชี้เลยว่าอำนาจในการยื่นขอนำทรัพย์ของกลางไปเก็บรักษาต้องยื่นต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เขามีอำนาจในการดูแล
ครับ ครับใช่ครับ
เมื่ออยู่ชั้นสอบสวนนั่นคือพนักงานสอบสวนถ้าส่งสำนวนมาที่ศาลแล้วยื่นขอที่อัยการนะฮะไม่ใช่คุณยื่นข้ามไปที่ศาลเลยศาลบอกไม่มีอำนาจ
ครับ
ตามแนวฎีกาตรงนี้
ครับ
ดังนั้นต่อไปถ้ากรณีเราโดนยึดทรัพย์ไปเก็บไว้ที่โรงพักอยากขอคืนไม่ต้องรอให้เขาขู่ว่าไปเคลียร์ไปจ่ายก่อนให้ยื่นคำร้องตามขั้นตอนของกฎหมายที่ทนายอานนท์อธิบายให้ฟังในวันนี้
ครับ
ได้ทันทีนะครับไม่ต้องไปรอให้เรื่องมันจบก่อน